มือข้างนี้ทำไง เอาดินสอใส่อย่างนี้เนี่ยสามนิ้วหนีบไว้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อ่ะ จับนี้นะ จับดินสอไว้ตั้งวางกรีดตั้ง วาง กรีดอ่ะฟังคุณครูนะคะ คราวที่แล้วที่เราเรียนข้างล่างนี่มีความหมายเท่ากับหนึ่งใช่ไหม อันนี้อ่านว่าอะไรนะ ดูที่ครู ดูที่ครู อันนี้อ่านว่าอะไรคะ สองบวกอีกสองดูนะ บวกสองไม่มีการยกขึ้นแบบนี้นะคะ ต้องนับหนึ่งสองแล้วยกมาทีเดียว อย่างนี้อ่านว่าอะไรนะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ สี่หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้อ่านว่า สี่ส่วนอันนี้รูปนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับห้าถ้าคุณครูบอกห้าก็จะเอาลงมาหนึ่งแบบนี้อ่านว่าอะไรนะ เก้าทั้งหมดหลักนี้มีค่าเท่ากับเก้านะคะอ่าลบห้าถ้าลบห้าก็คือเอาตัวนี้ออกตัวบนออกลบสี่คือเอาล่างออกใช่ไหมคะอ่าทีนี้ลองดูแบบฝึกหัด ให้ลองแบบฝึกหัดตรงนี้เปิดหน้านี้ค่ะทุกคนจะเป็นหน้านี้ หน้าแรกเลยหน้านี้นะคะเห็นไหมเป็นรูปนี้ ตั้งวางกรีด กรีด กรีดหงายมือ อ่ะข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเลขตัวแรกตัวเลขอะไรนะนักเรียนอ่านสิ หนึ่งค่ะอ่านเลขตัวที่หนึ่งค่ะ อ่านว่า สองเหรอ เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็คือ นี่คุณขอเล่นหลักนี้นะขอเล่นหลักนี้นะคะเจ็ดก็คือ ข้างบนหนึ่งข้างล่างอีกสองอย่างนี้อ่านว่า เจ็ดนะคะเอาทุกคนทำเจ็ดเจ็ดทำแบบนี้ห้าบวกสอง เดี๋ยวคุณครูต้องเขียนสูตรไว้ให้ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดต่อไปตัวเลขตัวที่สองลบสาม เจอของยากเลยนะเนี่ย แป๊บนะจุกวาง ยากยาก อ้าวเอาใหม่ฟังคำสั่งคุณครูเดี๋ยวคุณครูเขียนให้บนกระดาน คุณครูเขียนให้บนกระดานนะคุณกวางขอยืม ขอยืมปากกาหน่อยสิคะ
นู่นนะคะใน
อ่ะ ตั้งวางกรีดใหม่เดี๋ยวค่อยเขียนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นี่เลขอะไร นี่เลขอะไรคะ บวกสอง บวกหนึ่ง ตอบค่ะ ตอบค่ะ สี่ถูกต้อง ตั้งวางกลีบ สาม ดูบนกระดานค่ะ สามทำไงคะ เอาขึ้นมาสาม อันนี้เลขอะไร อันนี้เลขอะไร
สอง
ตอบค่ะ
สอง
ตอบ สองอ่ะ ข้อนี้ตอบสองถูกต้องค่ะ ตั้งวางกลีบ อ่ะ ทีนี้คุณครูบอกสูตรก่อน ห้านะคะ เลขหก หกเท่ากับห้า บวกหนึ่ง คือห้าแบบนี้ บวกหนึ่งอย่างเงี้ยอ่านว่าหก เจ็ดเท่ากับห้าบวก สอง แปดเท่ากับห้าบวก สาม เก้าเท่ากับห้าบวก สี่นะคะ อันนี้คือรูปห้าหก อย่างนี้อ่านว่า หกนะ อ้าว ตั้งวางกลีบ ห้า เอาห้าลงมา บวกหนึ่ง ตอบค่ะ ลบห้า ตอบ หนึ่งค่ะ ตั้งวางกลีบ เอามือข้างขวาดีด เอามือข้างที่เรากรีดเนี่ยดีด เอามือข้างนี้ สอง สองค่ะ บวกห้า อันนี้ตอบเท่าไหร่คะ สองบวกห้า เป็นเจ็ด เห็นไหม ห้าบวกสอง สองบวกห้า เป็นเจ็ด ถูกค่ะ ลบห้า ลบห้าทำไงคะ เอาตัวนี้ออก เหลือเท่าไหร่นะ สอง เก่งมากค่ะ ตั้งวางกลีบ ห้า บวกสาม นั่งตรงๆ เป็นลูกที่ต้องนั่งตรงๆค่ะ ห้าบวกสามตอบค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรนะ แปดนะคะ ลบสาม ลบสามเหลือเท่าไหร่ ลบห้า ศูนย์ อ่า ถูกต้องค่ะ ตั้งวางกลีบ ต่อไปนักเรียนลองดูข้อหนึ่งของตัวเงข้อหนึ่งในหนังสือหมายเลขหนึ่งข้อมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้อสองก็จะเป็นอย่างนี้สามแบบนี้ ตัวเลขตัวที่หนึ่งคือเลขอะไรนะ เลขเจ็ดทำยังไงเลขเจ็ดเลขเจ็ดดูนะเจ็ดนี่เจ็ดคือเอาห้ากับสองตั้งวางกลีบแล้วใช่ไหมเจ็ดคือห้าเอาห้านั่งตัวตรงๆห้าบวกสองอันนี้อ่านว่าเจ็ดเอาทุกคนเอาขึ้นมาเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดใช่ไหมนี่เลขเจ็ดค่ะลบสองนักเรียนลองลบสองสิลบสองได้เท่าไหร่คะลบได้ห้าถูกต้องบวกบวกสามอ่านว่าอ่านว่าอะไรคะแปดเก่งมากค่ะตั้งวางกลีบต่อไปค่ะแปดอย่าเพิ่งดูในโจทย์ลบห้าแปดทำยังไงคะแปดแปดคือห้าบวกสามเอาห้าลงมาก่อนแล้วก็บวกสามเป็น
เจ็ด
เนี่ยห้าบวกสามเป็นเป็นแปดต่อไปลบห้าลบห้าเร็วลบของตัวเองเร็วลบของตัวเอง
สาม
เอาหาเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสาม
อ่าเหลือสามเก่งมากลบสอง
เหลือหนึ่ง
เหลือเท่าไหร่คะเหลือหนึ่งเก่งมากค่ะตั้งวางกลีบอ่ะข้อนี้ค่ะลองคิดสิเอาดูโจทย์บนกระดานค่ะเร็วอันนี้หนึ่งตั้งวางกลีบตั้งวางกลีบค่ะอันนี้หนึ่งเลขอะไรคะห้าอาบีบมาห้าห้าตัวไหนคะห้าตัวข้างบนต่อไปอะไรคะต่อไปอะไรคะบวกสามเอาบวกสามเป็นเท่าไหร่ละลบลบสองค่ะ
หนึ่ง
เหลือเท่าไหร่เหลือหกอ่ะต่อไปเดี๋ยวคุณครูไม่อ่านคุณครูขอเขียนโจทย์เลยได้ไหมตั้งวางกลีบ
เขาให้เอาลูกที่วางไว้ตรง
อ่ อ้าวตอบค่ะข้อนี้ตอบว่าอะไรตั้งวางกลีบคิดทวนเลย ตัวที่หนึ่ง เร็วค่ะ ตัวที่สอง ตัวที่สามและตัวที่สี่ตอบค่ะ เก่งมากตั้งวางกลีบอันนี้ตอบห้าค่ะ อ่าตั้งวางกลีบหรือยัง อ่าคิดเลยค่ะหนึ่งตัวที่หนึ่งค่ะ ดีดดีดลูกคิดค่ะ สอง สองเลขอะไร ต่อไปสามเลขอะไร ดีดหรือยังดีดด้วยเอามือดีดด้วยค่ะเอามือดีดด้วยต่อไปสองค่ะตอบได้เท่าไหร่ข้อนี้ เก่งมาก อ้าวตั้งวางกลีบ วันนี้เริ่มขึ้นเรื่องยากนะแบบฝึกหัดคุณครูฟังเนี่ยวันนี้ยากมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทำในแบบฝึกหัดแต่วันนี้ยังไม่ถึงเพราะว่ามันยากเหลือเกิน ยากมากดีดไม่ได้
สามสิบข้อ
ค่ะคุณครูขอไปถึงก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูให้ทำโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นอันนี้ก่อน ห้า สาม ลบหนึ่ง
เจ็ด เจ็ด
เท่าไหร่คะ
เจ็ด
ใช่ไหม
ใช่
อ่า ห้า บวกสามลบหนึ่งบวกสองตอบ
เก้า
แน่ลองคิดใหม่ที่ตั้งวางขีด เอาอ่านค่ะห้า ห้าเอาข้างบนลง บวกสาม ลบหนึ่ง บวกสอง ของนักเรียนได้เท่าไหร่ อ่าของคุณครูได้เก้าอ่านของคุณครูแล้วมั้ง ใช่ไหม อ่าตั้งวางกลีบ เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร อ่า มาขอเป็นหน้านี้ค่ะขอเป็นหน้าสิงโต เนี่ยนะหน้าคู่กับหน้าสิงโตเดี๋ยวหน้านี้พรุ่งนี้จะย้อนทำให้ลองข้อนี้สิคะลองข้อนี้ อ่าลองนะลองข้อนี้นะคะหน้าที่เป็นดาวเนี่ยหน้าเป็นดาว อ่าพร้อมค่ะตั้งวางกลีบ ข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องหา ข้อหนึ่งค่ะอ่านเลย เลขอะไรคะ อ่านด้วยดีดด้วยข้อหนึ่งเลขอะไร เลขหกอ้าวทำเร็ว ดีด ข้อหนึ่งเร็วข้อหนึ่ง เลขตัวแรกคือเลขอะไรนะ เลข หกเอานักเรียนทำหก ครูครูกวางช่วยดูให้หน่อยหกอย่างนี้ค่ะหกอย่างนี้ หกหกคือห้าบวกหนึ่งอย่างนี้ห้าบวกหนึ่งหน้านี้หน้านี้หน้า สิงโตหน้าสิงโต หน้าสิงโต เนี่ยหน้าที่คู่กับหน้าสิงโตเนี่ยตัวเลขตัวที่หนึ่งคือเลขอะไร เลขอะไรคะอ่านของตัวเองอ่านของตัวเองอ่าทำหก หกทำไงคะ หกคือห้าบวกหนึ่งอันนี้อ่านว่าหก เนี่ยห้าบวกหนึ่งอ่านว่าหกหยิบหก ต่อไปตัวที่สองเลขอะไรนะดูสิ ลบหนึ่งอ่าลบหนึ่งทำยังไง ลบหนึ่งทำยังไง ลบหนึ่งก็คือเอาออกหนึ่งเอาออกหนึ่งค่ะ ต่อไปลบห้า ลบห้าทำยังไง อ่า อย่างนี้นะคะตอนนี้เราเหลืออย่างนี้นะลบห้า เหลือไหมคะ บวกหก บวกหกทำไงคะบวกหกคือห้ากับหนึ่งเอาห้าลงมาแล้วเอาหนึ่งขึ้นไป ต่อไปอะไรคะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง อ่านค่ะตอบค่ะของนักเรียน ดูซิของตัวเองเหมือนของครูไหม เหมือนไหมคะอันนี้อ่านว่า เจ็ดอ้าวเขียนเลขเจ็ดลงไปข้างล่างนี่ค่ะในช่องข้างล่าง ในช่องข้างล่างต่อไปข้อสองเขียนเลขเจ็ดในช่องข้างล่างค่ะ เร็วทุกคนเขียนเลขเจ็ดในช่องข้างล่าง จับ จับจับจับดินสอจับดินสอ จับแบบนี้ อ่าเอายางลบเนี่ยมาไว้ข้างนิ้วโป้งเวลาเขียนปุ๊บจะใช้นิ้วโป้งดันแบบนี้ปุ๊บเขียน พอเสร็จแล้วก็กำไว้เหมือนเดิมต่อไปค่ะตั้งวางกลีบ เอามือตัวทีจับ ข้างทีจับลูกคิดไว้ค่ะตั้งวางกลีบ ข้อสองอ่าคุณครูอ่านให้ฟังนะเจ็ด ตรงนี้นะคะ เจ็ด ทุกคนหยิบเจ็ดเจ็ดทำยังไง ห้าบวกสอง ห้าบวกสองก็คือข้างบนห้าข้างล่างสองแบบนี้อ่านว่า เจ็ดอ่าทุกคนหยิบเจ็ดก่อน เจ็ด ต่อไปตัวเลขตัวที่สองลบหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ลบหนึ่งจริงๆด้วย ลบหนึ่งลบหนึ่งทำไงคะเอาสีอะไรออก
เหลือ
สีเหลืองออกเหลือเท่าไหร่
หก
ลบห้า ลบห้าเอาสีอะไรออก
หนึ่ง
สีฟ้า เอาสีฟ้าออก ต่อไปบวกสาม บวกสามเป็นเท่าไหร่ตอนนี้
สี่
เป็นสี่ ต้องเอาสีแดงขึ้นนะ เพราะว่ามันมีเดิมอยู่หนึ่งแล้ว เนี่ยมันมีเดิมอยู่หนึ่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะเจ็ด ลบหนึ่ง ลบห้าเนี่ยมันเหลืออยู่เงี้ย ต่อไปบวกสามก็คือหนึ่งสองสามดันสีอะไรขึ้นมา ของนักเรียนคือสีอะไร แดง ตอนนี้มีเท่าไหร่คะ อ่านก่อน มีเท่าไหร่อาเธอร์ เดี๋ยวอาเธอร์ มีเท่าไหร่คะ มีสี่ ต่อไปลบหนึ่ง ตอบค่ะ ลบหนึ่งตอบ อ่า เขียนเลขสามไว้ในข้อสองค่ะ อ่า เดี๋ยวลองอีกสองข้อ เดี๋ยวจะให้คิดเองนะคะ ส่งคุณครูทีละข้อ โอเคไหม อาเธอร์ อาเธอร์ไม่ต้องหันไปดูต้นว่าน ต้นว่านคิดของตนเอง เอาลูกคิดขึ้นมา ต่อไปข้อสามค่ะ ตั้งวางกลีบ
สาม
หก หก อ่ะ คุณครูอ่านให้แล้ว หกทำยังไง ดูสิ ห้ากับหนึ่ง เอาห้าลงมา เอาห้าลงมา แล้วก็หนึ่ง ต่อไปค่ะ บวกหนึ่ง เป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ด
บวกอีกหนึ่ง
แปด
ลบสาม
ห้า
ลบห้า
ศูนย์
เก่งมากค่ะ อาใส่เลขศูนย์ลงไป ต่อไปข้อสี่ทำเองค่ะ ตั้งวางกลีบส่งคุณครูทีละข้อ คิดเองค่ะ เอามือชี้ได้ เอามือชี้ตัวหนังสือได้ อ่ะ คิดค่ะ เด็กชายหมากคิด คิดเลย อ่านเอง เนี่ย ข้อสี่คือข้อนี้ นักเรียน ข้อสี่คือข้อนี้ เห็นไหม เก้าลบแปด สามห้าลบสี่ คิดเลย คิดเลขเก้าก่อนเร็วๆ แล้วก็ลบออกแปด แล้วก็สาม แล้วก็ห้า แล้วก็สี่ ใครเสร็จแล้วมาส่งค่ะ
เลขเก้า
เขียนลงไป